ฮัลโหล แม่ครับ ผมมีหลายเรื่องที่อยากจะบอกแม่ แต่ ผมเป็นเด็กขี้อาย ไม่มีโอกาสได้บอกแม่ตรงๆก็มีแต่บทเพลงนี่แหละครับที่ผมจะแต่งให้แม่ได้ ผมอยากให้แม่รู้ว่า ผมรักพี่แน็ก รักแม่ครับ
ตั้งแต่เกิดมาก็มีแต่แม่ที่เข้าใจว่าตัวตนของเรานั้นเป็นตัวตนยังไงแม่คอยไหนสอนในทุกสิ่งอย่างที่เราไม่เข้าใจก็มีหลายครั้งที่ตัวเรานั้นทำให้แม่ต้องเสียใจด้วยคำว่าแม่เป็นคนสอนในทุกเรื่องของชีวิตตั้งแต่เรายังเบบีนั่งเล่นของเล่นของ Little Kid ถูกผิดว่ากล่าวด้วยทั้งคำที่ควรพินิจแม่สอนให้เรารู้จักกับคำว่าอุปสรรคและผู้พิชิตนึกถึงย้อนมองกลับไปตอนที่แบเบาะแม่แหกขี้ตาตื่นตีห้าเพื่อมาทำข้าวกล่องปิ่นโตที่แม่ให้ไปโรงเรียนมีค่ามากกว่าข้าวกล่องโตมาก็เพิ่งรู้ว่าแม่เหนื่อยแต่แม่ไม่เคยบอกแม่ทนฟังคำดูถูกจากคนรอบกายแต่ณทางบ้านจนแต่แม่ก็ไม่เคยอายทุกชีวิตที่แข้งขาสองมือแกร่งจนวันตายทั้งหมดเพื่อลูกทั้งสองคนจะได้อยู่แบบสุขสบายทุกครั้งที่แม่บ่นและแม่ด่าบางครั้งก็แม่ก็ระบายทุกข์และเวทนาลูกก็ได้แต่เงยหน้าแล้วก็ถามฟ้าทำไมนะไม่ให้แม่เราเกิดมาโชคดีๆบ้างล่ะด้วยความที่แม่เป็นคนดีเลี้ยงดูเราตั้งแต่ยังไม่สามารถตักน้ำชะโงกดูเงาเทวดาเจ้าเอ๋ยได้โปรดเมตตาเราให้ท่านได้สบายเหมือนใครๆคนอื่นเขา
ถ้าเกิด ปาฏิหาริย์เป็นจริง หรือว่าชาติหน้ามีจริง ลูกเราสองคน ก็อยากเป็นลูกแม่อีกแต่ มันคงเป็นได้แค่ความฝันใช่ไหมล่ะ <laughs> สวัสดีนะแม่ ถ้างั้น ทำชาตินี้ให้ดีสุดแล้วกันเนาะจุ๊บ
แม่บอกให้เราคอยดูแลตัวเองให้ดีดีแม่จะคอยสะสมทรัพย์ตอนนี้ให้ลูกได้กินดีชีวิตของแม่เมื่อจากไปก็คงไม่ตายฟรีเพราะเพียงแค่เห็นลูกเป็นสุขแม่ก็สุขชีวีความรักของแม่ไม่มีผู้ใดเทียบเท่าคิดถึงช่วงเวลาดีๆมันทำให้ตาคอเบ้าด้วยความแม่ของเราเริ่มชราและแก่เฒ่าไม่อยากนึกถึงวันที่แม่จากและนั่งเศร้าความจริงมันเจ็บปวดมากกว่าความฝันชีวิตของแม่ไม่อาจอยู่ดูแลและได้ทุกวันสิ่งที่เราทำได้คือพิชิตฝันและคว้ามันนี้ให้มันเป็นภาพมโนและหายกับหมอกควันแม่ท่านพร้อมต่อสู้และเสียสละแม่ปัญหาจะเยอะร้อยแปดเรื่องภาระปัญหาของแม่มีมากกว่าการล้างจานภาชนะ อีกเยอะนะลูกหลานเอ้ยลูกทั้งสองภูมิใจที่มีแม่เป็นแม่ประเสริฐไม่ต้องลุ้นและฟ้าไม่ลบขับใส่ทองเชื่อในความรักที่แม่ให้ก็มีมากพอมากกว่าใครเลยเพราะแม่ให้ความรักเรามามากพอตั้งแต่เรายังไม่กำเนิด ตั้งแต่เรายังไม่กำเนิด ตั้งแต่เรายังไม่กำเนิด ตั้งแต่เรายังไม่กำเนิด